ผมยังจำได้ดีถึงแม้จะมีเสียงฝนตกหนักซัดใส่หลังคาใบไม้สายลมพัดแรงกล้า แต่ป่ารอบตัวผมกลับยังแห้งสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเป็นครั้งแรก ที่ผมรู้ว่าในป่าแห่งนี้บางครั้งฝน ก็เป็นเพียงภาพลวงตาบางพื้นที่อาจไม่เคยชุ่มชื้นแม้แต่ครั้งเดียวเรื่องราวของผม ในวันนี้จะพาไปค้นหาความลับของป่าแห่งนี้ว่าเพราะอะไรเสียงฝน จึงไม่อาจชุบชีวิตมันได้เลยสักทีและนี่คือจุดเริ่มต้นการผจญภัยตอนที่ ห้าสิบสี่ เสียงฝนตกหนัก แต่ป่ารอบตัวผมยังแห้งสนิทเสียงฟ้าร้องคำรามคำราม จนกลิ่นควันปรินลอยฟุ้งทั่วป่าเหมือนเป็นเสียงสัญญาณอันตราย แต่ในความวุ่นวายนี้ผมยังคงยืนอยู่บนลำธารเล็กๆ ที่ไหลเอื่อยในหุบเขาคำถามคือทำไมฝนถึงตกหนักขนาดนี้ แต่ป่ารอบตัวผมยังแห้งสนิทอย่างน่าประหลาดใจบรรยากาศรอบตัวเป็นความมืดทึบของเวลากลางคืนฟ้าครึ้มครอบคลุม ทั้งท้องฟ้าสีเทาเข้มเป็นผ้าห่มหนาทึบสักพักเสียงฟ้า ก็สั่นสะเทือนลั่นก้องป่าไม้รอบข้างเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วใบไม้ และกิ่งไม้ก็ตกลงมาจากต้นอย่างแรงยิ่งกว่าเดิม ขณะที่สายฝนโปรยปรายลงมาอย่างบ้าคลั่งเรียกเสียงน้ำไหล จากยอดต้นไม้และลำธารให้ดังสนั่น แต่เหมือนป่าแห่งนี้มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ผมเอง ก็เพิ่งเริ่มเข้าใจว่าทำไมถึงตกลงมาอย่างแรง แต่ป่ารอบตัวผมยังแห้งสนิทอยู่เลยในขณะที่ทุกสิ่งรอบข้างเปียกชุ่ม แต่ทำไมล่ะผมรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องอยู่ จากเงามืดในพุ่มไม้คำเตือนที่ผมได้รับจากชาวบ้านก่อนจะออกเดินทางยังคงอยู่ ในใจถ้าเจอฝนตกหนักในป่าให้ระวังเสียงคำราม และความมืดของฟ้าใหญ่ แต่จงระวังสิ่งที่ซ่อนอยู่ ในความมืดนั้นด้วย ผมกระชับอาวุธในมือแน่นถึงแม้จะรู้สึกกลัว แต่ก็ไม่ยอมแพ้ผมก้าวเดินต่อไปตามลำธารเล็กๆ ที่เลี้ยวไปตามเนินเขาเสียงน้ำไหลซับซ้อนผสม กับเสียงฟ้าร้องสร้างความรู้สึกของความลึกลับและอันตรายผมรู้ว่ามีบางสิ่งกำลังรออยู่ ในเงามืดนี้และสิ่งนั้นอาจเป็นคำตอบของถามสำคัญที่สุดทำไมป่านี้ยังแห้งสนิทในขณะที่ ฝนเทงมาอย่างแรงในที่สุด ผมก็เจอเข้ากับความจริง ที่ทำให้ขนลุกซู่ข้างหน้ากับต้นไม้สูงใหญ่และรากที่พันกันแน่นคือจุด ที่ผมสังเกตได้ว่ามีเท้าสัตว์จำนวนมากเดินผ่านมาหลายวันแล้ว แต่ที่น่าประหลาดคือสายฝนที่เทงมานั้นไม่ได้สัมผัส กับพื้นดินอย่างที่ควรจะเป็นน้ำกลายเป็นหยดเล็กๆ ซึมซับเข้าไป ในพื้นดินอย่างช้าๆ เหมือนมีใครหรืออะไรซ่อนอยู่ ในพื้นดินนี้อยู่เบื้องลึกผมเริ่มสงสัยและในทันใดนั้น เสียงคำรามแผดขึ้น จากด้านข้างสายตาผมเหลือบไปเห็นเงามืดเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ในพุ่มไม้ผมหยิบดาบขึ้นมาเตรียมรับมือ แต่แล้วก็หยุดชะงัก เมื่อเสียงนั้นกลายเป็นเสียงร้องหวีดร้องของสิ่งมีชีวิตบางอย่างหรืออาจเป็นเสียงของสิ่ง ที่ไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดาเสียงฝนยังคงตกหนัก กระหน่ำลงมาอย่างไม่ลดละ แต่ป่าแห่งนี้ยังคงเงียบสงัดราวกับป่าที่ถูกปิดผนึกไว้ ด้วยมนต์ดำอะไรบางอย่างผมรู้สึกได้ถึงพลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ ในพื้นดินและอากาศรอบตัวจนกระทั่งเมื่อเสียงร้องหยุดลงกลับกลายเป็นเสียง ที่ราวกับเสียงหัวใจเต้นของสิ่งมีชีวิตยักษ์ที่นอนหลับอยู่ใต้ดิน และจากความมืดก็ปรากฏแสงวูบวาบเป็นระยะยะแสงที่ดูเหมือนแสง จากสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์หรือสัตว์ป่าในป่าธรรมดา แต่เป็นแสงที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และความลึกลับ จนทำให้ผมต้องกลั้นใจไว้แน่น แต่สิ่งที่ทำให้ใจผมเต้นแรงที่สุดคือปริศนาที่ซ่อนอยู่ ในใจทำไมถึงตกหนักแต่พื้นดินยังแห้งสนิทมันเป็นเพียงธรรมชาติ หรือมีบางอย่างที่ควบคุมสภาพอากาศนี้อยู่ หรือมีสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ในใต้ดินนี้ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในความมืดมิด และคอยดูดซับน้ำฝนไว้เป็นของตัวเองคำถามยังคงค้างอยู่ ในใจแต่สิ่งเดียวที่แน่นอนคือ ผมต้องค้นหาคำตอบให้ได้ ในสิ่งลี้ลับนี้ก่อนที่ความลับจะถูกเปิดเผยและอันตราย ที่รออยู่ในป่านี้จะกลืนกินผมไป และในความเงียบสงัดที่มาพร้อมกับสายฝนและเสียงป่าผม ก็ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นแรงๆขึ้นอีกครั้ง ปริศนานี้จะคลี่คลายได้เมื่อไหร่แล้วอะไรคือความจริง ที่ซ่อนอยู่ในความแห้งสนิทของป่านี้กันแน่ เสียงฟ้าร้องคำรามดังสนั่นกลบเสียงน้ำฝน ที่ตกกระทบพื้นดินอย่างบ้าคลั่งผมลุกขึ้นจากหลุมหลบภัยเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ในป่าลึกเห็นแสงวิบวับจากฟ้าผ่าทำให้ภาพรอบตัวแลดูเหมือนโลกอีกใบหนึ่งสถานที่นี้เต็มไปด้วย ความลึกลับและความอันตรายที่ไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไป แต่ก็เป็นจุดที่ผมต้องเสี่ยงเพื่อค้นหาคำตอบ ในระยะสายตาที่มองออกไปผมเห็นรอยเท้าของสัตว์ป่า ที่เคลื่อนผ่านไปหมายวันแล้วบางรอยเป็นรอยเล็กๆ คล้ายรอยเท้าของกวางบางรอยเป็น รอยขนาดใหญ่และลึกคือรอยของสัตว์ที่แรงกล้า หรืออาจเป็นสิ่งประหลาดอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ทั่วผมใช้สายตาสำรวจอย่างละเอียดก่อนจะได้ยินเสียงแปลกประหลาดเสียงที่ไม่ใช่เสียงฟ้าร้องหรือเสียงน้ำฝน แต่มันเป็นเสียงร้องของสัตว์อะไรบางอย่างที่สั่นสะท้านไปทั้งป่าเสียงนั้นดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง และใกล้เข้ามาผมรีบซุกตัวอยู่กับรากไม้แน่นก่อนจะได้เห็นเงามืดเคลื่อนไหวผ่านสายฝน ที่พร่ามัวใน darkness ผมกลั้นหายใจ จ้องมองอย่างระแวดระวังสายตาส่องไปตามความมืดเห็นร่างของสัตว์ขนาดยักษ์ ตัวหนึ่งมันเป็นสัตว์ป่าที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน มันมีลำตัวใหญ่โตเหมือนวาฬ ในบึงแต่ก็มีขาแข็งแรงและหัวที่คล้ายหัวช้างยักษ์ผิวผิวหนังของมันเป็นสีเทาเข้ม และมีเกล็ดเป็นแผ่นหนาแข็งแรงเป็นเกราะป้องกันธรรมชาติ แต่มันไม่ได้ทำร้ายใครในเวลานี้กลับกลายเป็นว่ามันยืนอยู่ตรงนั้นอย่างเงียบสงัดสายฝนยังคงตกลงมา หนักหน่วงแต่สัตว์ตัวนี้กลับไม่เปียกหรือหยาดเหงื่อแม้แต่น้อย ขณะที่เสียงร้องของมันเปลี่ยนไปเป็นเสียงอ่อนโยนดูเหมือนจะเป็นเสียงเรียกหาใครบางคนในป่า หรืออาจเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างผมค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ช้าๆเพื่อไม่ให้มันรู้ตัว แต่เมื่อผมเข้าใกล้ขึ้นสายตาของมันก็เปลี่ยนไป จากเดิมใบหน้าของสัตว์ยักษ์นี้ดูเหมือนมีความรู้สึกซับซ้อนมันมองผมด้วยสายตาที่ไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่เป็นความรู้สึกสงสัย และวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งและในจังหวะนั้นเองเสียงฟ้า ก็ผ่าลงมาอีกสร้างแสงสว่างวาบดับให้มองเห็นเงามืดที่ซ่อนอยู่ ในป่าอย่างชัดเจนรอยเท้าของสัตว์ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปเมื่อแสงสว่างเข้าสัตว์ตัวนั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และคล่องแคล่วราวกับว่ามันรู้ว่ามีอะไรบางอย่างในป่านี้ที่มันต้องปกป้องผมพยายามตามสายตาของมัน แต่แล้วก็ต้องหยุดชะงักเมื่อสายตาเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง บนพื้นดินสายฝนที่เทงมาทำให้ผมมองไม่ชัด แต่สิ่งที่เห็นคือรอยแสงวูบวาบเล็กๆหลายจุดกระจายอยู่ตามพื้นดิน และในอากาศรอบตัวสัตว์ทันใดนั้นสัตว์ยักษ์ก็ส่งเสียงคำรามอีกครั้งแต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของความขู่กลัวแต่มันเป็นเสียงเรียกหาใครบางคนในป่านี้อย่างเร่งด่วนเสียง ที่เต็มไปด้วยความกังวลและความหวังสายตาของมันมองไปยังทิศทางหนึ่งเหมือนมันพยายามบอกผมว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญมากซ่อนอยู่ในป่านี้แต่เสียงนั้น ก็ถูกกลบด้วยเสียงสายฝนและเสียงฟ้าร้องอย่างรุนแรงผมรู้ดีว่าทุกวินาทีในเวลานี้คือความอันตราย และความลึกลับที่รอให้ผมเปิดเผยและค้นหาแต่ในขณะเดียวกัน ก็มีคำถามสำคัญในใจผมอยู่เสมอทำไมสิ่งมีชีวิตนี้ถึงดูเหมือนจะคุ้มครองอะไรบางอย่างไม่ใช่ เพียงแค่ปกป้องตัวเองเสียงฟ้าผ่าครั้งสุดท้ายส่องแสงวาบทำให้ผมเห็นประกายบางอย่าง บนพื้นดินใกล้ๆตัวสัตว์ยักษ์มันเป็นวัตถุบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในรากไม้มันเหมือนเป็นของล้ำค่าที่ใครบางอาจต้องการคราวนี้ผมต้องตัดสินใจว่าจะก้าวเข้าไป หยิบของสิ่งนั้นหรือไม่ในหัวใจผมรู้ดีว่าอะไรกันแน่ที่ซ่อนอยู่ ในป่านี้คือคำตอบของความลับอะไรบางอย่างแต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องระวังภัยที่อาจจะซ่อนอยู่ในความมืดรอบตัว และเมื่อผมก้าวเข้าไปใกล้ของล้ำค่านั้นก็เกิดเสียงรุนแรงอย่างไม่คาดคิดทำให้มองไม่เห็นอะไรอีกต่อไปเสียง ที่เป็นเหมือนคำถามที่ยังไม่มีคำตอบในวันนี้นั่นคืออะไร และทำไมป่าแห่งนี้จึงยังแห้งสนิททั้งที่ฝนตกหนักขนาดนี้ฟ้าร้องครืนใหญ่คล้ายเสียงคำรามของ มหาเทพสายฝนเทงมาอย่างบ้าคลั่งราวพายุพัดกลืนทุกสิ่งอย่างมองไปทางไหนก็เป็นแต่ภาพน้ำท่วมป่าน้ำตาหลั่งไหลจากยอดไม้สูงใหญ่ และรากไม้กลายเป็นลำธารชั่วขณะผมรีบวิ่งหลบอยู่ใต้โคนต้นโอ๊กขนาดมหึมากลิ่นดินเปียกใหม่ผสมกลิ่นกล้าไม้ทำให้รู้สึกสะอิดสะเอียนแต่สิ่งที่ทำให้หวาดกลัวที่สุดคือเสียงหัวใจเต้นแรงของตัวเอง และเสียงคำรามสุดลึกที่ดังมาจากในพุ่มไม้เสียงนั้นไม่ได้เป็นเสียงธรรมดาแต่เป็นเสียงของสัตว์ยักษ์หรืออาจเป็นสิ่ง ที่ไม่ใช่มนุษย์อะไรเลยมันดังขึ้นเป็นจังหวะออกมาอย่างต่อเนื่องเสียงคล้ายเสียงร้องโหยหวนผสมเสียงคำรามดุร้ายสั่นสะท้านในหัวใจผมก้มตัวแนบกับรากไม้หายใจรวยรินพยายามไม่ให้เสียงของตัวเอง เลยแต่ก็รู้สึกได้ว่าสายตาสอดส่องไปในความมืดรอบตัวกล้วยไม้โกงกาง และเถาวัลย์พันกันเป็นพุ่มหนามันเป็นเขาวงกต ในความมืดที่เจ้าเสียงคำรามนี้ก็เหมือนเป็นเสียงเรียกให้ผมต้องเข้าไปดูคำถามคือมันเป็น อะไรมันจะเป็นตะไหมผมควรหนีหรือซ่อนต่อไปดีอยู่ดีๆเสียงคำรามก็หยุดไปหน้ากระจกของผมสลับกับความเงียบอันน่าขนลุกแล้วจังหวะนั้นเองเสียงหัวใจของผม ก็เต้นแรงขึ้นเป็นเท่าตัวเสียงฝนที่เทงมาไม่ลบกลับกลายเป็นเสียงเดียวที่หยุดชะงักอยู่รอบตัวแต่ในความเงียบนี้ผมรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนไปรอบตัวไม่ใช่เพียงความมืดและความเปียกชื้น แต่เหมือนมีสายตาบางคู่จับจ้องผมอยู่ในความมืดเงานั้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆใกล้เข้ามา และแล้วก็ปรากฏร่างของสัตว์ตัวหนึ่งในสายฝนมันเป็นสัตว์ที่ไม่เหมือนใครสูงใหญ่และแข็งแรงผิวหนังเป็นสีเทาเข้มกลืนกับความมืดมันมีขาแข็งแรงเป็นเหล็กกล้าส่องประกายเมื่อลำแสงฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาภูมิทัศน์บนตัวมันเต็มไปด้วยเกล็ดหนาแน่นมันเคลื่อนไหวอย่างช้า แต่มั่นคงเรียกว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเคยได้ยิน แต่ไม่เคยเห็นในชีวิตกล้ามเนื้อของมันเกร็ง และตึงราวกับเป็นอาวุธที่พร้อมระเบิดออกมามันยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนเป็นผู้พิทักษ์ของป่า ซ่อนตัวอยู่ ในความมืดอย่างลืมสายฝนเทเลงมาแรงแต่ความหยกเย็น บนผิวหนังของมันยังคงอยู่เช่นเดียวกับสายตาที่ไม่เคยละสายตาไป จากผมแม้แต่นิดเดียวจังหวะนั้นเองสายตาของมัน ก็เปลี่ยนไปมันมองตรงมาที่ผมด้วยความรู้สึกไม่ใช่แค่สงสัย แต่เป็นความรู้สึกของการเตือนบางอย่างผมรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่าง ที่แผ่ออกมาจากมันมันไม่ได้มาทำร้ายแต่เหมือนเป็นการบอกให้ผมระวังอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ในความมืดแต่ก่อนที่ผมจะเข้าใจอะไรได้มากกว่านั้นเสียงคำราม ก็ปะทุขึ้นอีกครั้งข้อความของเสียงนี้แตกต่างจากครั้งแรกมันเป็นเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวังมันเป็นเสียงของใครบางคนในป่า หรือบางทีอาจเป็นเสียงของสิ่งมีชีวิตในใต้ดินซึ่งกำลังปกป้องความลับสุดยอดผมแน่ใจว่ามีอะไร บางอย่างซ่อนอยู่ในความลึกของป่านี้แต่คำถามก็คือทำไมทำไมสภาพแวดล้อมรอบตัวถึงยังแห้งสนิททั้งที่ฝนตกหนักขนาดนี้อาจเป็นเพราะพลังบางอย่างในใต้ดินที่ดูดน้ำทุกหยดไว้เป็นของตัวเองหรืออาจเป็นกับดักของธรรมชาติที่บอกให้ผมอย่าหรือง่ายต่อการเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในที่สุดสัตว์ยักษ์ ก็หยุดนิ่งและกลายเป็นภาพเงาในสายฝนอีกครั้งแต่สายตานั้นยังคงจับจ้องผมอยู่เหมือนเป็นการบอกว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนี้อาจเป็นคำตอบของคำถามใหญ่ ในใจผมแต่ยังเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบง่ายๆการค้นหาณจุดนี้จบลงด้วยปริศนาที่รอคอยการคลี่คลายแล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกลงไป ในความมืดของป่าแห่งนี้คืออะไรและเหตุใดป่าแห่งนี้จึงยังแห้งสนิทแม้สายฝนเทงมาไม่หยุดนั่นคือคำถามที่ผมยังคงคุ้นคิดในค่ำคืนที่ฟ้าร้องคำรามและสายฝนยังคงโปรยปรายต่อไปเสียงฟ้าร้องครื้นครั่นคำรามอย่าง ต่อเนื่องคล้ายเสียงปลุกระดมให้ผมตื่นจากความสงบสงัดในค่ำคืนอันร้อนระอุฝนเทงมาอย่างบ้าคลั่งราวกับฟ้าผ่า และสายลมพัดพาเอาพายุรุนแรงจนปะทะใบหน้าผมวิ่งไล่ตามแสงไฟลางๆที่เปล่งประกายจากปลายอุโมงค์ถ้ำเล็กๆที่ซุกตัวอยู่ ในผืนป่าเขตร้อนอันลึกลับกระแสเลือดในตัวเต้นรัวหน้าผากผมเต็มไปด้วยเหงื่อและกลิ่นดินเปียกชื้นเสียงสายฟ้าผ่าเปรียงหนึ่งและทันใดนั้นก็เกิดเสียงระเบิดอันรุนแรงไม้ขนาดยักษ์ด้านหน้าถูกแรงอัดของสายฝนและลมพัดฟาดจนแน่นิ่งไปผมรีบหลบเข้าไปในอุโมงค์ถ้ำอย่างหวาดหวั่นก็ในความมืดมิดนี้เอง ที่ผมเห็นเงาของสิ่งมีชีวิตยักษ์กวัดแกว่งไปมาในความมืดสายตาเป็นประกายวาบวับอย่างร้อนรนผมไม่กล้า ขยับตัวกลัวว่ามันจะรู้ตัวและโจมตีผมแต่เหรียญทองหรืออาจเป็นของมีค่าสำคัญซ่อนอยู่ในผนังถ้ำ ที่มีรอยร้าวรุนแรงผมกำลังจะเข้าไปหยิบมันแต่จังหวะเดียวกัน ก็ได้ยินเสียงหัวใจของเจ้าสัตว์ยักษ์มันเต้นรัวอย่างแรง และเสียงประหลาดที่มันส่งออกมาเป็นเสียงแปลก จนอึดอัดใจผมพยายามชะลอจังหวะค่อยๆย่องเข้าไปทีละนิด จนในที่สุดก็ได้เห็นชัดว่ามันคืออะไรเป็นสัตว์ยักษ์ ที่ดูเหมือนผสมผสานระหว่างช้างและวาลำตัวมันใหญ่โตเหมือนภูเขามีผิวหนังเรียบ และเปลือยเปล่าเป็นสีเทาเข้มดวงตาเป็นประกายสว่างวูบวาบในความมืดใบหูยาวใหญ่คล้ายคลึง กับของช้างแต่มันเป็นสัตว์ในตำนานที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในป่าแห่งนี้มันกอดร่างอยู่ในมุมถ้ำยืนตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัวและร้อนรนเสียงคำรามของมันหยุดลงชั่วขณะก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงร้องที่แผ่วเบาแต่เต็มด้วยความอ่อนโยนมันเหมือนกำลังเรียกหาอะไรบางอย่าง ในความมืดและเสียงนั้นก็ชวนให้ผมรู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงจนเมื่อสายฟ้าสว่างใสขึ้นอีกครั้งผมก็เห็นรอยเลือดเล็กๆที่กออยู่บนแผ่นผิวหนังของมันตรงบริเวณหัวไหล่ผมกลั้นใจเดินเข้าไปใกล้ๆแต่ก็รู้ดีว่านี่คือจุดอันตรายสัตว์ยักษ์ตัวนี้ดูเหมือนจะเป็นผู้รักษาสิ่งใดบางอย่างไว้ในความลึกของถ้ำแล้วสิ่งนั้นเองคือสิ่งที่ผมตามหาแต่ในเวลานั้นเองเสียงน้ำฝนและสายฟ้าก็กลบเสียงทุกอย่างไปหมดสายตาผมจ้องมองรอยเลือดบนผิวหนังของมันขณะที่มันก้มหน้างุดและร้องครางด้วยความเจ็บปวดผมรู้สึกว่าในความมืดนี้มีบางอย่างซ่อนอยู่บางสิ่ง ที่ไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดาในจังหวะที่ผมกำลังคิดจะช่วยมันเสียง ที่บ่งบอกว่ามีอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ดังขึ้นอย่างแรงกล้าเป็นเสียงที่ดังเป็นระยะตามสายฝนเสียงอันเก่าแก่และลึกลับที่ทำให้ผมรู้สึกขนลุกซู่เสียงนั้นเหมือนเสียงคำรามของสิ่งมีชีวิต ในตำนานแต่ก็เป็นเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิตเสียงราวกับเป็นคำถามที่รอคอยคำตอบอยู่ ในความมืดแต่ตอนนี้มันเป็นเพียงเสียงเดียวจากความลึกของป่าและในจังหวะนั้นผมก็ได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งเสียงของมนุษย์ที่ร้องเรียกด้วยความหวังและความกลัวในเวลาเดียวกันช่วยด้วยอย่าให้มันจับได้ คำพูดสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังผมกลืนน้ำลายกลัวว่าจะมีใครอีกคนอยู่ ในนี้หรืออาจจะเป็นเจ้าของเสียงที่ผมได้ยินในตอนแรกสัตว์ยักษ์ยังคงยืนอยู่ในแสงวูบวาบจากสายฟ้าเรียกได้ว่ามันเป็นทั้งผู้พิทักษ์และอันตรายไปในตัวแต่ความจริงที่น่ากลัวที่สุดคือสิ่ง ที่มันปกป้องอยู่ในนี้คืออะไรทำไมในขณะที่ฝนตกหนักทั่วทั้งป่า แต่บริเวณนี้กลับยังคงแห้งสนิทสนมราวกับมีมนต์ดำควบคุมอยู่เสียงฟ้าผ่าก้องอีกครั้งแล้วกลายเป็นความเงียบอันลึกล้ำท่ามกลางความมืดและสายฝนที่ยังคงเทงมาไม่หยุดผม ก็ยังคงยืนอยู่ในจุดเดียวกันพร้อมกับคำถามหนึ่ง ที่กำลังสั่นสะท้านอยู่ในใจอะไรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ ในความมืดของป่านี้กันแน่เสียงฟ้าร้องคำรามก้องกังวานทั่วทั้งป่าส่งสายฝน ที่เทงมาอย่างบ้าคลั่งราวกับพายุในใจคน ก็ในบรรยากาศวุ่นวายนี้ผมก็ยังยืนอยู่ บนลำธารเล็กที่ไหลเอ่ยราวกับเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่นำความลับของป่ามาสู่ใจผมคำถามค้างคาอยู่ ในใจทำไมฝนถึงตกหนักเป็นบ้าแต่ป่ารอบตัวยังแห้งสนิทเหมือนผ่านพายุมาไม่กี่ชั่วโมงทันใดนั้นเสียงคำรามลั่นลั่นขึ้นจากด้านข้างผมรีบผละ จากลำธารวิ่งหนีขึ้นสู่เนินเขาหวังจะหาที่หลบฝนและสงบใจแต่เสียงนั้นไม่หยุดสร้างเสียงสะท้อนไปทั่วโขดหินและต้นไม้สูงผมรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าธรรมดา แต่มันคือเสียงคำรามของสิ่งมีชีวิตอันเก่าแก่ที่ซ่อนอยู่ ในป่าลึกนี้หรืออาจเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นวิญญาณของป่าเองเสียงนั้นดังก้องมาจาก ลึกในความมืดผมวิ่งตามเสียงเข้าไปในพุ่มไม้หนาทึบ จนในที่สุดก็ได้เห็นเงามืดใหญ่โตซ่อนอยู่ในความมืดมันคืออะไรผมใจสั่น เมื่อเห็นร่างมันชัดเจนขึ้นผิวหนังเป็นเกล็ดหนาแน่นสีเทาเปลือยเปล่าลำตัวกว้าง และสูงพอจะค่อมยอดต้นไม้ได้สายตาเป็นประกายวาววับ ในมุมมืดมันยืนอยู่บนปลายยอดเนินดวงตาระยิบระยับราวกับมีไฟในความมืดมันไม่ใช่สัตว์ธรรมดาแน่ผมรู้สึกได้ถึงความเก่าแก่ และพลังอันลึกล้ำที่ซ่อนอยู่ในตัวมันในหัวของผมผุดคำถามนี่คืออะไรกันแน่ ทำไมในช่วงที่ฝนตกหนักเช่นนี้สัตว์ตัวนี้กลับไม่เปียกไม่ชื้นไม่ว่าจะเป็นผิวหนัง หรือเกล็ดก็เป็นสีเทาเข้มกลืนกับความมืดรอบด้านมันยืนอยู่เฉยๆเหมือนเป็นผู้พิทักษ์แห่งป่า ที่คอยดูแลความลับบางอย่างเอาไว้จังหวะนั้นเองเสียงคำรามของมัน ก็เปลี่ยนไปเป็นเสียงร้องที่อ่อนโยนกว่าก่อนแต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกนุ่มนวล และลึกล้ำเสียงนั้นดังก้องในใจผมเหมือนเป็นสัญญาณบอกให้ผมรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่าง ในป่านี้ที่สำคัญกว่าตัวผมเองผมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้แสงสายฟ้าช็อกไปทั่วท้องฟ้า ทำให้ผมมองเห็นรอยแผลเล็กๆบนขาของมันรอยแผลลึกที่ดูเหมือนถูกมีดแทงเข้าผมรู้แล้วว่านี่คือสิ่ง ที่มันปกป้องไว้ในป่าทุกกอทุกกิ่งมันไม่ได้เป็นสัตว์ร้ายอย่าง ที่คิดแต่กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สื่อสารกับความลึกลับในป่าแห่งนี้ผมเข้าใจได้ว่ามันคือผู้รักษาป่าที่เฝ้าสิ่งสำคัญอย่างยิ่งและนั่นคือคำตอบของคำถามใหญ่ ที่ผมสงสัยมาทั้งหมดทำไมป่านี้ยังแห้งสนิททั้งๆที่สายฝนเทกระหน่ำอยู่รอบข้าง แต่ก่อนที่ผมจะได้หยิบสิ่งใดออกมาสิ่งหนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นมาในสายตาเป็นวัตถุบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ในรากไม้ใกล้ๆผมริ่งเข้าไปหยิบมันขึ้นมาดู เป็นของเก่าแก่เป็นเครื่องราง ที่เต็มไปด้วยอายุและพลังอันลึกล้ำ กลายเป็นความหวังสุดท้ายของผมที่จะอธิบายความลับของป่านี้ ทันใดนั้นเองเสียงคำราม ของสัตว์ยักษ์ก็หยุดลงมันยืนมองผม ด้วยสายตาเหี้ยมเกรียมและชำเลืองไปยังสิ่งที่ผมถืออยู่ ในมือหัวมันโน้มลงต่ำราวกับกำลังรอการแสดงออกบางอย่าง บนใบหน้าผมรู้ดีว่าความลับในป่านี้ไม่ได้อยู่แค่ ในสิ่งที่สายตาเห็น แต่เป็นเรื่องราวของพลัง และจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ในความมืดสายฟ้าผ่าลงมาทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง พาให้ภาพทุกอย่างกลายเป็นแสงวูบวาบ แต่ในความวุ่นวายนี้ ผมก็ได้สังเกตพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากเครื่องราง ในมือผสมกับเสียงคำรามและอัศนีที่เคลื่อนผ่านเป็นสัญญาณว่าคำตอบของปริศนานี้กำลังจะเปิดเผยออกมา และแล้วปรากฏภาพที่ผมไม่คาดฝันสิ่งที่ผมถืออยู่คือเครื่องรางแห่งพลัง ที่เชื่อมโยงกับความลับของป่าและมันก็เป็นกุญแจสำคัญ ที่เปิดเผยว่าทำไมสายฝนเทงมาอย่างบ้าคลั่ง แต่พื้นป่ากลับยังแห้งสนิทเป็น เพราะในความมืดของป่านี้ซ่อนอยู่พลังบางอย่างที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เรื่องราวของเสียงร้องของสัตว์ยักษ์ และพลังงานในเครื่องรางนี้คือคำตอบสุดท้ายที่ผมตามหา แต่ก็เป็นคำถามที่ยังคงคาอยู่ในใจว่าอำนาจนั้นเป็นของใคร และทำไมป่าแห่งนี้จึงเป็นเช่นนี้